สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าสำหรับคลิกร้อยหกสิบนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เฟืองปั๊มน้ำมันรูดนะครับ ก็อันนี้ พอดีน้องเขา เพิ่งว่างไงก็เลยมีโอกาสได้มาถอดดู อันนี้เราก็ถอดมาดูแล้ว คือเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยตรงนี้ก็คือเห็นว่า มันมี มันมีตัวเฟืองตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยที่เป็นเฟืองขับปั๊มนะครับ ตอนที่เราวางลงไปเนี่ย สังเกตดูว่า มันยัง มันไม่ชนนะครับจริงๆอ่ะมันไม่มันไม่ไปชนตรงนี้ กับไอตัว ตัวเนี้ย ตุ่มเนี้ย สองสองสองจุดเนี้ย ที่มันยื่นออกมาเนี่ย แต่ว่า ถ้าใช้ไปนานๆมันจะเริ่มเป็นครับ มันจะเริ่มเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวเฟืองเนี่ย เวลาเราใส่เข้าไปประกอบเข้าไปในเครื่องแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ชิดกับตัวฝาเลย ตัวด้านหลังนะครับ เนี่ยถ้าสังเกตดูก็จะดูเห็น นะ ว่า <coughs> ตัวนี้ยังไม่เป็นไร ก็คือรถยังใหม่อยู่ สังเกตดูว่าเนี่ยตรงช่วงเนี้ย นะครับ เห็นว่ามันจะมีรอยอยู่ รอยวงกลมตรงนี้นะ เนี่ย กับอลูมิเนียมข้างในตรงนี้ ถ้าถ้าเรามองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอลูมิเนียมที่เป็นเนื้อเดิมๆมันจะเงาๆ ตัวนี้มันก็มีการสึกนะครับ แล้วก็ตัวตัวเฟืองเนี่ยที่เป็นพลาสติกเนี่ยตัวนี้มันก็จะสึกไปด้วย นะครับ พอมันสึกไปด้วย มันก็ทำให้ตัวเฟืองตัวนี้ มันยุบลงไปได้มากกว่าเดิมนะครับ พอมันยุบไปได้มากกว่าเดิม มันก็จะไปถูกับไอ้นี่นะครับ มันก็เลยทำให้เฟืองเนี่ย มันสึกมันแหว่งไป มันก็จะปั่นไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าแก้ไขอย่างบางคนก็คือไปเบิกของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ มาใส่ ซึ่งมันบางกว่า อันนี้มันหนาอยู่ ห้า มิล นะครับ ที่เขาบอกว่ามันมันจะบางกว่า ใช่ มันบางกว่าประมาณ มิลหนึ่ง น่าจะประมาณ สี่ มิลนะ แต่ก็คือยังไม่มีของนะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แต่เท่าที่เห็นเนี่ย ถ้าอาการอย่างเงี้ยก็คือแน่นอน รถใหม่ๆยังไม่เป็นนะครับ แต่พอใช้ไปนานๆมันจะเป็นนะครับ เพราะว่ามันจะสึกแน่นอนเนี่ย ดูนะครับ เนี่ยดูในกล้องนะ ก็จะเห็นนะครับ พอมันสึกไปแล้วมันก็จะไปโดนตรงนี้แหละ ทีนี้ถ้าเบื้องต้นเนี่ย ถ้าแก้แบบว่า เปลี่ยนไปเอาของ พี ซี เอ็กซ์ มาใส่ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ มาใส่ มันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้ แต่โอกาสที่มันจะเป็นอีก มันก็มี แต่ว่ามันจะน้อย แต่ถ้าแบบว่าแก้ให้หายไปเลย ก็คือเจียมันทิ้งไปเลย สองอันเนี้ย ตรงเนี้ย เพราะว่าเวลามันสึกเนี่ย พอไอ้ฟันเนี้ยมันสึกเนี่ย มันก็จะไม่โดนอะไรแล้ว มันก็จะเรียบไปหมด โอกาสที่มันจะรูดมันก็ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ก็อันนี้คือเท่าเท่าที่มองดูนะ ความเห็นส่วนตัวนะ อย่างของใครหรือว่าที่เขาวิเคราะห์มาอีกแบบหนึ่งก็อันนี้ก็ไปลอง <laughs> ไปลองพิจารณาดู แต่อันเนี้ยถ้าถ้าแก้ไขจริงๆก็คือ ยังไม่ต้องเปลี่ยนเฟืองก็ได้ ไปเจียทิ้งก็ได้ อ่าแต่ถ้าอย่างบางคนไม่สบายใจจะเปลี่ยนเฟืองด้วยแล้วก็เจียทิ้งด้วยก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเจียให้น้องเขา อ่าโอเคนะครับ อันนี้เรียบร้อย ก็ทางร้านก็จะทำประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเขามีเงิน หรือว่ามันมีของเนี่ย เขาก็จะไปเบิกของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบมาใส่ แล้วก็มาเปลี่ยนให้ใหม่ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับ อ่าเอาไว้พิจารณาดูนะครับ จริงไม่จริงไงก็ลองดู โอเคครับ ขอบคุณครับ